โยคะ by เพชร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาฝึกนะคะ โยคะหลบมุมนะคะ <laughs> มุมที่ไหนเล่นได้ทั่วไปหมดเลยนะคะ นั่งขัดสมาธินะคะ หายใจเข้านะคะ ดึงมือขึ้น มือประสานกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก warm up ก่อนนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยืดตัวไปด้านขวา หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ ต่อไปยืดหน้าอกนะคะ หรือว่ายืดลำตัวค้างไว้ ทุกๆเช้านะคะ ร่างกายของคนเราก็จะมีการยึดนะคะ เส้นยึดบ้างนะคะ เนื่องจากเกิดอาการนอนหรือว่าทำงานนะคะ หนักๆนะคะ ของเพชรเช่นเดียวกันนะคะ ต้องฝึกทุกๆวันเลยค่ะ เช้าถ้ามีเวลาก็จะฝึกทันที เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตัวเพชรจะเส้นไหล่จะติดนะคะ ตรงคอด้วยนะคะ โอเค ท่านกลับมาท่าเดิมต่อไปนะคะ เป็นการยืดนะคะ ข้อมือซ้ายขวา เป็นการดัดนะคะ ข้อมือกลับนะคะ เพราะเราใช้ข้อมือมากนะคะ เช่นคนที่ทำงานหนักนะคะ หรือว่าเล่นหรือว่านั่งกับคอมพิวเตอร์ทั้งวันนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้นนะคะ พับศอกขวาลงมือซ้ายดึงศอกขวานะคะ เป็นการยืดสะบักแล้วยืดด้านข้างของลำตัวได้ดีทีเดียว หายใจเข้า หายใจออก รู้สึกว่าเลือดจะสูบฉีดนะคะ ไปนะคะ ทั่วร่างกายด้วยการหายใจ ต่อไปยืดสะบักซ้าย ลำตัวด้านซ้าย ต่อไป พับเข่าขวาวางบนหน้าตักนะคะ ขาซ้าย มือทั้งสองยกขึ้น อ้อมไปด้านหลัง ลำตัวของเพชรจะตึงมากนะคะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าเป็นการนวดเท้า หายใจเข้าหายใจออกเพื่อยืดนะคะ เส้นตรงเท้านะคะ นวดไปในตัวนะคะ ยืดนะคะ ขาด้านหลังไปด้วยนะคะ โอเค สลับข้าง งอเข่าด้านซ้ายวางบนหน้าตักนะคะ บนนะคะ ขาขวา ยกมือขึ้นหายใจเข้าหายใจออก มือทั้งสองนวดเท้า เพราะตอนเช้านะคะ ลำตัวจะ ยึดนะคะ เส้นจะยึดมาก หายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้ ศีรษะแตะนะคะ ลำแข้ง หรือว่าหน้าแข้ง หายใจเข้าหายใจออกกลับมานะคะ ท่าต่อไปนะคะ หันด้านข้างให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ยืดเท้าทั้งสองนะคะ ขนานกัน มือทั้งสองจับเท้าข้างขวายกนะคะ ขาทั้งหมดขึ้น หายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้ ต่อไป เข้าไปไกลอีกนิดนึง ยืดนะคะ ดึงขาเข้ามาติดกับลำตัว หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ดึงเพื่อเป็นการดัดนะคะ ลำตัวหรือดัดขานะคะ ต่อไปสลับข้าง ขาซ้ายยกขึ้นนะคะ มือทั้งสองจับที่ฝ่าเท้าประสานกัน หายใจเข้า หายใจออกดึงนะคะ ขาข้างซ้ายมาแนบลำตัวให้มากที่สุดนะคะ หายใจออก มือทั้งสองเกี่ยวไปที่นิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้าง ดึงมาแนบลำตัว แล้วยืดขาทั้งสองข้างขึ้น ตอนนี้นะคะเป็นการฝึกนะคะ การทรงตัวเลยทีเดียว แล้วค่อยๆแยกขา หรือฉีกขาทั้งสองข้างไป เป็นการนะคะ balance นะคะ หรือว่าการทรงตัวนะคะ มีการกระดุกกระดิกนิดหน่อย ไม่เป็นไรเนาะ ฝึกไปด้วยกันนะคะ ท่าต่อไป เป็นท่านะคะ คลานนะคะ หายใจเข้า แอนหลังลง ดึงศีรษะขึ้นไป หายใจออก ดึงหลังขึ้นมายาวๆ หายใจเข้าดึงศีรษะสูง แอนหลัง หายใจออก ดึงหลังขึ้นไปสูงๆ หายใจเข้า ดึงศีรษะขึ้นไป หายใจออก ดึงลำตัวสูงๆ มาต่อไปนะคะ ขาขวาพับวางไว้ด้านหน้า ขาซ้ายยืดไปให้มากที่สุดนะคะ เป็นการยืดด้านนะคะ หน้าขานะคะ หลังเช่นกัน รู้สึกตึงมาก หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ ไปต่อไหม ไปต่อ หายใจออก ต่อไปนะคะ วางนะคะ พับเข่าซ้ายวางไว้ด้านหน้า พยายามนั่งตัวตรงนะคะ เนี่ยถ้าใครเส้นยืดก็จะได้แค่นี้นะคะ เพชรต้องฝึกทุกๆวันนะคะเพื่อนๆ จำเป็นมากนะคะ ยกมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออก ตั้งมือขึ้นไป ขยับได้นะคะ หายใจออกวางมือลง ท่านี้อย่างน้อยสัก 3 เซตหรือ 5 เซตนะคะ ต่อไปเป็นท่าพักเด็กนะคะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย รู้สึกสบาย หายใจเข้าหายใจออก ต่อไปท่านั่งนะคะ พับเข่าหรือท่าญี่ปุ่นนะคะ นิ้วโป้งหรือมือทั้งสองข้างนะคะ จับที่บั้นเอว ต่อไปหายใจเข้าดึงหน้าอกขึ้นแอนหลัง ท่านี้นะคะ ลดอาการปวดหลังได้ดีทีเดียวปวดเอว หายใจออก ต่อไปหายใจเข้ายกมือขนานกัน หายใจเข้าดึงหน้าอกขึ้นหายใจออก ยกมือทั้งสองไปด้านหลังข้ามไป หายใจออก มือซ้ายวาดไปด้านหลัง มือขวายกขึ้น พยายามนะคะ แอนอกนะคะ อ้อมแขนขวาไปด้านบนให้มากที่สุดนะคะ ต่อไปสลับข้างมือขวานะคะเอาไปด้านหลังวางมือที่พื้นนะคะ มือข้างซ้ายของเพชรรู้สึกจะ ไม่ตึงนะคะ ท่านี้เราฝึกสัก 3-5 เซตนะคะ แต่เพชรยืดเวลาให้เพื่อนๆดูแค่ ทำ1ครั้งนะคะ แต่สำหรับเพชรเองก็ฝึกไป 3-5 เซตนะคะ ต่อไป นั่งขัดสมาธิแล้วก็นะคะดึงศีรษะลงติดพื้นนะคะ เป็นการพักเช่นกัน นั่งขัดสมาธิ เป็นการ ยืดข้างลำตัว มือซ้ายวางไป หลังสะโพก มือขวาเปิดลำตัวเปิดหน้าอกไป หายใจเข้าหายใจออกกลับมา สลับอีกข้างนะคะ มือขวาวางไว้ตรงด้านหลังมือซ้ายอ้อมศีรษะไปทำให้มากที่สุด 3-5 เซตหรือว่า 7 หรือ 10 ก็ได้นะคะ สำหรับเช้านี้นะคะ เราได้ฝึกนะคะการกระตุ้น การไหลเวียนของ โลหิตแล้วนะคะทำให้เลือดสูบฉีดได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ